สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ภารกิจพิเศษครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง หน้างานแล้วก็เดี๋ยวไอ้ FarmerBoy อธิบายให้ฟังเลยเนาะครับ
ปิดหน่วยออกก่อน
ก็นี่ครับ พื้นที่หน้างานที่จะมาเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ เป็นใน สวนมะม่วงครับ กะหญ้าหกแน่เนาะ หน้าฝน ก็คือปัญหาคือ FarmerBoy ไถไว้แล้วมันเป็นไถคาหญ้าครับมันเป็นร่องจังซี่ครับ ตาเพิ่นต้องการให้ปรับให้มันราบเรียบเนาะครับ ก็เพื่อที่จะให้รถอีแตนนะครับวิ่ง service นะครับแล่นอันนี้ได้ง่ายตัดหญ้าได้ง่าย กับ ปัญหาคือ FarmerBoy บ่มีผานพ่วนนะครับก็เลยไถผานบุกเบิกไถมันก็เลยเป็นร่องลึกอะครับ ก็เดี๋ยว มื้อนี้สิมาปรับพื้นที่ครับ คือสิบ่ได้ถึงขั้น คือสิบ่ได้ไถแล้วครับ จะ เอาดันนาครับผานดันนาปรับให้มันเรียบอะครับ นี่ครับให้มันเรียบเสมอกันตอนนี้มันเป็น ขรุขระอยู่เนาะ มันจังตัดหญ้ามันจัง ทำความสะอาดจัง เฮ็ด งานได้ง่ายครับ เดี๋ยวจัง มาติดตามเบิ่งกันนะครับ
ครับกำลัง ปรับสีให้ดีๆขึ้นครับ เพื่อความทำความสะอาดง่าย ลง แก้วขมิ้น80 กว่าต้นครับนี่ แก้วขมิ้น แต่เป็นหน่วยแล้วครับผมตัดมันออก นี่ ก็ยังต้นนี่ครับ นี่เป็นหน่วย แต่ตัดมันออกเนี่ยผมตัดออกกิ่งอย่างนี้ครับนี่ มันเป็นหน่วย3หน่วยป่ะเฮ็ดตัดออกให้มันออกยอดไหมครับ นี่ เอาขยะเอาน้ำหมัก ใส่มันครับ น้ำหมัก เศษอาหาร น้ำหมักเศษอาหารครับ ให้ครับ นี่กำลังปรับสี หกคัก เนี่ยผู้ใดมีงัวก็มาเกี่ยวแล้วนี่ มีงัวมีควายมาเกี่ยว เนี่ยหกจังเลย นี่ส่วนนี้ก็เป็นหน่วยแล้วครับผมเด็ดออกแล้วเลย เอา ไอ้นี่มาใส่นี่ เอาน้ำหมัก ผลไม้
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่า ได้ไปครึ่ง หนึ่งแล้วเนาะครับ ไปครึ่งหนึ่งละ กับบ่ได้สวยงามอย่างที่คิดดอกครับ ค่อยๆปรับไป ตอนนี้ก็จอดพักกินข้าวอยู่เนาะครับ บ่ายโมงกว่าบ่ายสอง ก็เหลือโซนพูนแล้วครับสุดๆพูน นี่แหละครับ วัตถุประสงค์เพื่อที่จะปรับให้พื้นที่ให้มัน ราบเรียบครับ เพื่อที่จะให้รถ กระบะรถอีแตนแล่น service ได้ครับแล่นใส่ปุ๋ยแล่น หดน้ำได้ เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้FarmerBoyก็ไถไว้มันเป็นก้อนขี้ไถใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เริ่มดูสบายตาแล้ว มะม่วงมันก็บ่ต้องหดน้ำแล้วครับ เพราะว่า อันนี้ มาฝนสองแล้วเนาะครับ มันก็เริ่ม ติดละออกยอดหลายแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วFarmerBoyก็จั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยเด้อครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะครับ ก็ ใช้เวลา ไปโดนพอสมควร ตอนนี้ก็เพิ่งจะเสร็จสดๆร้อนๆครับบ่ทันได้ดับเครื่องเลย เฮ็ดมาตั้งแต่พู้นเลยครับ ประมาณ 11 โมง นี่ก็น่าจะบ่าย 3แล้ว บ่าย 3กว่าแล้ว 3-4 ชั่วโมงอยู่ครับ ก็ พื้นที่เป็นไอ้สวนมะม่วงเนาะครับ ก็ ปรับพื้นที่ให้ราบเรียบครับ ก็เอาเรื่องอยู่ครับ งานปรับที่นี่ ถ้ารับจ้างก็คิดเป็นชั่วโมงครับ ก็คัน 4 ชั่วโมงจั่งซี้ก็ได้เงินหลายบาทอยู่ครับ แต่นี่ของเจ้าของเองเนาะ ก็ วิดีโอนี่ก็ลาไปก่อนครับ จากไหนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ FarmerBoy แหน่เด้อครับก็สิมาแชร์วิดีโอให้เบิ่งวิดีโอต่างๆมาอัปโหลดให้เบิ่งเรื่อยๆครับ การทำไร่ทำสวน ไอ้กิจกรรมทางการเกษตรต่างๆครับ ก็ ภารกิจต่อไปก็คือสิแม่นหญ้าแก้วมังกรนะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ